สวัสดีพี่น้องปองป่ายนี่โหบานละ สวยงาม นี่ อันนี้คือแคทเธอรียานะคะ นี่เริ่มออกดอกอีกแล้ว สีเหลือง นู่นอีกอันนึง อันนี้ก็สวยแต่ว่าไม่ไม่รู้จักชื่อนะคะ น่าจะเป็นพันธุ์ธรรมดาเนี่ยนะคะ เสียงแหบนิดนึง พาชมสวนกล้วยไม้ <laughs> หน้าบ้านนะคะ มีหลายสายพันธุ์ นี่ พี่น้องดู นี่ ดูเขาปักชำ ออกดอก <laughs> อันนี้คือกิ่งมันนะคะ เขาเอามาชำนะคะ ไม้ประดับ เยอะมาก กล้วยไม้ <laughs> เดี๋ยวพามาดูใหม่ตอนมันบานนะคะ นี่จ้า พามาชมตอนมันบานนะคะ แคทเธอรียา สีชมสีเหลืองนะคะ นี่บานแล้วนะคะ อันนี้คือพุทธสบุตรนะคะ นี่คือพุทธบุตรสีเหลืองกับสีขาวอยู่ในต้นเดียวกันนะคะ จะมีกลิ่นหอมโชยนะคะ เป็นต้นไม้ยืนต้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายหยุดนะคะ สายหยุดออกดอกทั้งปี นี่ก็บานแล้วนะคะ ดู สวยงามมาก ตระกูลไม้ประดับทั้งหลาย อันนี้คือ พุทธนะคะ เป็นพุทธ ต้นพุทธนะคะ พุทธ ดอกพุทธ อันนี้คือพุทธตะแคงนะคะ จะมี สีเหลืองกับสีขาวนะคะ แล้วก็นั่นก็จะเป็น พุทธ อันนี้คือพุทธสามสีนะคะ มีดอกสีม่วงกับสีขาว นี่ต้นของเขา อันนี้ไม่รู้จักชื่อนะคะ แต่ดอกออกเต็มเลยนะคะ ดอก <laughs> ไม่รู้จักชื่อนะคะ เป็นต้นมะม่วงนะคะ ออกดอกเต็มต้นเลย นู่นนะ มะม่วง มะม่วงเยอะมาก มีดอกลำดวนด้วยนะ กำลังออกดอกหอมหอม <laughs> ต้นไม้ประดับเยอะมากเลยนะคะ นี่คือ สับปะรดสี คนที่ชอบต้นไม้เนาะ มีแต่ต้นไม้ประดับ โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ พาชมนะคะวันนี้นะ สวัสดีค่ะ